เจริญสุขพ้นทุกข์จากความโลภความโกรธความหลง เข้าถึงความบริสุทธิ์ที่แท้จริงคือพระนิพพานทุกท่านเจริญพร เราก็ พบกันเช่นเคยนะ วันนี้ก็มีเหตุนิดหน่อยอาจจะเลยเวลาไปบ้างก็ไม่เป็นไร <laughs> นะ ซึ่งก็สามารถติดตามรับชมรับฟังได้นะ <coughs> ทางช่อง YouTube TikTok และก็ Facebook ในช่วงเวลา 2 ทุ่มจนถึง 2 ทุ่มครึ่ง เป็นประจำทุกวัน แล้วก็ฝากอีก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดในการฟังธรรม ก็เป็นการสร้างบุญกุศลไปด้วย ในระหว่างที่เราได้ฟังธรรม ก่อนอื่นก็ ต้องตื่นธรรมก่อนทั้งที่นี่และที่บ้านนะ เราก็ต้องฝึกให้จิตของเรา เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน นะ เพราะว่าความเบิกบานเนี่ยทำให้จิตเรานี่ผ่องใส เอาบุญแต้มตื่นแล้วยัง ตื่นแล้วก็ต้องมี อะไรบ้างอะความเบิกบาน <laughs> ทุกคนก็ต้องเบิกบานนะ การฟังธรรมนี่ไม่เบิกบานก็พระอาจารย์ก็มันจะไม่เทศ <laughs> ทำไมถึงว่าให้เบิกบานเพราะว่าจิตที่มันเบิกบานเนี่ยเหมือนกับดอกบัวที่ แย้มออกมา ใช่ไหม บิว เหมือนดอกบัวที่บานออกมาถ้าดอกบัวหุบนี่เหมือนกับหน้าหุบไหม หน้าหุบไม่น่าดูนะ <laughs> หน้าหุบหน้าบึ้งตึง <laughs> เอาไม่เล็กยิ้มหน่อย <laughs> ก็ต้องให้เบิกบานบานเหมือนดอกบัวพอบานรับแสงอาทิตย์ดอกบัวนี่พอเจอแสงอาทิตย์มันก็จะบานทันที แต่ถ้ากลางคืนบานไหม เพราะไม่มีแสงใช่ไหม ไม่มีแสงมันจะไม่บาน สำคัญต้องได้รับแสง จิตเราเหมือนกันถ้าได้รับแสงพระธรรมเนี่ยมันก็จะ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมาทันที ดอกบัวนี่ต้องได้รับแสงอาทิตย์ พอตอนเช้าก็ประมาณ6 โมง 7 โมง 8 โมง 9 โมงนั่นแหละมันก็บานแล้ว พอบานแล้วก็มี แมลงอะไรก็ไป หาเกสรมัน หาน้ำผึ้ง เนี่ยก็คือว่าธรรมชาติมันก็จะย่อมเป็นอยู่แบบนี้นะ คือถ้าเมื่อไหร่ที่เราเกิดมาไม่พบแสงพระธรรมเนี่ย มันก็จะเจอกับความมืดนะ มันก็จะ พอเจอความมืดเนี่ยคือมันยังไงมันก็หลงไปกับกิเลสใช่ไหม กิเลสคือความมืดใช่ไหม อาฟ้า กิเลสคือความมืดทีนี้ถ้าเราฆ่ากิเลสได้เนี่ยคือความสว่าง เข้าใจไหมจิตใจของเราเนี่ยคือจะไม่หลงทางนั่นเอง เพราะความมืดนี่ทำให้เราหลงทาง ทุกคนเนี่ยคือที่เวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเพราะว่า หลงทางมาหลายภพหลายชาติเข้าใจไหม หลงทางไป ในสิ่งที่กิเลสหลอกล่อนะ ในชาตินี้เราหลงหรือยังหลงทางยัง <laughs> ถ้านี่เรามาได้มาพบเส้นทางใหม่แล้วก็ใช่ไหมเส้นทางพระธรรมถ้าหลงทางนี่คือบางคนนี่คือไม่ได้เข้าวัดเลยเข้าใจไหม หลงไปในโลกธรรมแปดก็เรียกมีอะไรบ้างอ่ะ หลงไปในความร่ำรวย อยากรวยเหลือเกินชาตินี้ฉันอยากเป็นเศรษฐีมาเศรษฐี <laughs> นี่หลงทางแล้วถ้ารวยไม่ทำบุญนี่คือหลงทางเข้าใจไหม แต่ถ้ารวยแล้วทำบุญนี่คือไม่หลงทางเพราะว่าจะไปรวยในชาติต่อไปอีกเข้าใจไหม ก็เรียกมาเสริมบุญอีก ทีนี้แต่ถ้าว่า เอาแต่รวยอย่างเดียวแต่ไม่ได้ทำบุญเลย ไม่ได้ใส่บาตรเลยไม่ได้ถวายสังฆทานไม่ได้ สร้างอะไรที่เป็นสิ่งสำคัญในพุทธศาสนา บางคนพอรวยแล้วก็สร้างพระพุทธรูปเห็นไหม เนี่ยองค์ใหญ่แบบเนี้ย โอ้มันมีตังนะ มีตังถวายพระประธานองค์ใหญ่เลยเนี่ยก็ว่าอานิสงส์ไม่ธรรมดานะถวายพุทธรูปองค์ใหญ่เนี่ยทำให้คนได้กราบไหว้ เป็นสัญลักษณ์ของพระเจ้า คือเราจะได้อานิสงส์ยังไงรู้ไหม เกิดมา รูปร่างผิวพรรณงาม มีปัญญาเหมือนพระเจ้า แล้วก็ หน้าตา หล่อ ถ้าผู้หญิงก็หน้าตาสวยใช่ไหม นั่นเลย ผิวก็ไม่ดำเกินไป <laughs> ไม่สูงเกินไปไม่เตี้ยเกินไปเข้าใจไหม อานิสงส์ไม่ธรรมดาแล้วก็จะได้บรรลุธรรมด้วย ได้บรรลุธรรมหลุดพ้นจากกิเลส เพราะว่าเราสร้างอานิสงส์ให้คนได้ศรัทธา ในตัวของพระพุทธเจ้าของเรา เข้าใจไหม สร้างอานิสงส์ให้เขาได้ศรัทธา ในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ คือพระรัตนตรัยนั่นเอง เนี่ยคือการสร้างอานิสงส์พระพุทธรูป คือเอินไม่มากหรอกเนี่ยเหมือนองค์นี้ก็ประมาณสักแสนหนึ่ง ใช่ไหม แสนกว่าประมาณนั้นแหละ เราคิดดูแสนกว่านี่คือได้อานิสงส์เนี่ย ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ กับแสนกว่าแล้วเราไปซื้อรถแบบเนี้ย เราก็ได้แค่ชาตินี้ <laughs> ก็จะว่าบางทีก็ ไม่คุ้มอีกใช่ไหม ต้องมามีปัญหาต่างๆแต่ว่าอันนี้เราคิดดูว่าเราแสนกว่าเนี่ย เราสามารถที่จะได้อานิสงส์ข้ามภพชาตินี้แล้วก็ชาติหน้าต่อไป แล้วก็ได้บรรลุธรรม ไม่ต้องมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตาย มาทุกข์กับความพลัดพรากจากอะไรน้ำท่วมที่หาดใหญ่ สร้างกันเกือบตายสร้างรถสร้างธุรกิจสร้างร้านค้าจนน้ำเอาไปหมดเลย <laughs> เราคิดดู เนี่ยนะ ไม่ธรรมดานะคือว่าเราคิดดูว่าการเวียนว่ายตายเกิดต้องมาเจอทุกข์ แล้วทีนี้พุทธเจ้าเนี่ยสอนให้เราเนี่ยออกจากความทุกข์ใช่ คือไม่ต้องมาทุกข์หลายภพหลายชาติเข้าใจไหม อันนี้เราคิดดูว่าแค่ทุกข์จากน้ำท่วมนะ ทุกข์จากน้ำท่วมนี่ มีปัญหาเรื่องหนี้สินบ้างเรื่อง ข้าวของเสียหายต่างๆเรื่องอะไรต่างๆเยอะแยะเลย ที่จะทำให้เกิดความทุกข์ความเครียดขึ้นมา แล้วทุกอย่างอื่นก็มีเยอะอีกใช่ไหม โรคภัยไข้เจ็บอีก เราคิดดูว่า พระเจ้าถึงว่าให้เราออกจากทุกข์ใช่ เพราะว่ากี่ภพกี่ชาติเนี่ย ไม่ใช่เราสุขนะ เข้าใจไหม ไม่ใช่เราสุขแบบสบายอย่างเดียวมีทุกข์ซ่อนอยู่ทั้งนั้น เพราะอะไรเพราะว่าเวลาเรา หนุ่มสาวเนี่ยยังไม่แสดงอาการ ใช่ไหม พอ40 50เริ่มแล้ว <laughs> เริ่มโรคภัยมาแล้ว เริ่มมีโรคประจำตัวแล้วทีนี้เข้าใจไหม เห็นไหมเขาว่าเบาหวานไขมันความดัน <laughs> เริ่มมีโรคประจำตัวแล้วความทุกข์เริ่มมาแล้ว พอแต่งงานก็เหมือนกันก็คือว่าเริ่มมีความทุกข์เข้ามาเหมือนกัน เพราะว่าต้อง ยังไงอะเมื่อก่อนเราอยู่คนเดียวเราไม่หึงใครใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมบิว เราไม่หึงใครใช่ไหมเพราะเราไม่มีแฟนแต่พอเรามีแฟนเราเริ่มหึงแล้ว เพราะว่าอะไรเพราะว่ากลัวว่าเขาจะไปมีเมียน้อย <laughs> ทีนี้อยู่คนเดียวพูดถึงว่าสบายกว่าอีกไหม ไม่ต้องกังวลว่าสามีจะกลับบ้านเมื่อไหร่ใช่ไหมไม่ต้องกังวลว่าจะไปมีน้อยมีมากใช่ไหม มีความสุขนะ แต่ทำไมได้เพราะว่าอำนาจของกิเลสมันก็ ผูกมัดบางทีพอครอบมามันเหมือนยาเสน่ห์นะ หลงรักหมด <laughs> ถ้าเจอผู้ชายที่คารมคมคายนะ มันหลงรักหมดได้หมดนะก็ถึงว่าอันตรายเหมือนกัน ถ้าเจอเจ้ากรรมนายเวร ก็หนักถ้าเจอคู่บุญนะ ไม่เป็นไร แต่ถ้าเจอคู่บาปแล้วก็หนักเลย ซ้อมกัน บางทียังไม่เลิกกันนะซ้อมกันโน่นนะจนตายนู่นก็มีเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติ <laughs> เคยมีอาฆาตพยาบาทกันมา ซ้อมกันหนักเลยบางคู่ บางคู่ก็เลิกกันไปแล้วตั้งนานก็ยังมาอยู่กันอีกยังไม่หมดเวรหมดกรรม บางคู่ก็ เข้าวัดเข้าวาพร้อมกันทำบุญร่วมกัน อันก็คือจะไปเวียนว่ายตายเกิดพร้อมกันอีกแต่ว่ามันก็ไม่เที่ยงพระเจ้าบอกว่า เพราะบางทีแต่ละภพแต่ละชาติเนี่ยมาเกิดแล้วก็ บางทีก็ เกิดยังไงอ่ะ สมมติรักกันมากแบบเนี้ย แต่ว่าผู้ชายมาเกิดก่อน ผู้หญิงเกิดทีหลังไปไหน รักต่างวัยไหม <laughs> ไอ้รักต่างวัยนี่ทำให้มีปัญหาไหม มีปัญหาแน่นอน ใช่ไหม เพราะว่าผู้ชายเกิดก่อนผู้ชายก็ต้องได้เมียสาวเมียเด็ก นะ เพราะว่าผู้ชายแก่กว่า ได้เด็ก ได้เด็กรุ่นลูก <laughs> ทีนี้ไปไหนก็ว่า เพราะว่า ตอนแรกๆก็ เราไม่ถือเราเพราะความรักเนี่ยมันไม่มีเหตุผล แบบนั้นเลยส่วนมากจะอ้างแบบนั้น ไม่เกี่ยวกับเพศกับวัยไม่เกี่ยวกับเพศกับวัยใช่ไหมความรัก งั้นแพรรี่ยังแต่งงานกับผู้ชายเลย <laughs> ก็จะ <laughs> ความรักไม่มีเหตุผล นะไอ้ไม่มีเหตุผลนี้แหละมันเพราะว่ามันมืดก็ใช่ไหม ถ้ามีเหตุผลหน่อยก็ว่าแฟนเราเนี่ยต้องหนึ่งไม่เจ้าชู้ไม่กินเหล้าไม่เล่นการพนันนี่มีเหตุผลไหม มีเหตุผลแต่ไม่มีเหตุผลนี่เอาหมดเลยติดยาเล่นการพนันกินเหล้า เล่น ติดยาต่างๆนี่คือไม่มีเหตุผล <laughs> ทีนี้มันจะมีปัญหาตามหลังเข้ามาเข้าใจไหม <laughs> เพราะว่าไม่ได้คัดเลือกเข้าใจไหม ไม่ได้คัดกรอง ทุกวันเนี่ยโอ้ รู้จักกันไม่นานแป๊บเดียวเอา เริ่มกันแล้ว นะถูกหลอกไปแล้วบางคนเป็นหมดเป็นล้านเลย ใช่ไหมที่ออกข่าวนะผู้ชายหลอกไป หมดเป็นล้านเลย นั่นแหละจนหมดตัวจนว่าขนาดยืมตังก็ยังไม่ให้ ขนาดให้ไปหลายล้านแล้ว <laughs> อันคือว่าวิบากในอดีตก็ใช่ไหม เคยเป็นผู้ชายเกาะผู้หญิงกินใช่ไหม เนี่ยที่พระเจ้าที่พระอาจารย์จะพูดว่าเหตุใดที่ทำให้วิบากมาเกิดเป็นผู้หญิงเข้าใจไหม เพราะเหตุใดที่ทำให้วิบากเกิดมาเป็นผู้หญิงเนี่ย เพราะว่านี่แหละ ผู้ชายที่ไปหลอกผู้หญิงกิน เข้าใจไหม ไปหลอกผู้หญิง แล้วก็แบบบางคนก็ พอใจในเพศตรงข้าม ก็คือว่ามีความพอใจในทางกาม ในเพศตรงข้าม ก็จะมา ก็เรียกว่า มีความผูกพัน แล้วก็ในเรื่องของความริษยาด้วย ความริษยาแบบหึงหวงอะไรพวกนี้ ก็จะมาเกิดเป็นผู้หญิงเหมือนกัน และที่สำคัญก็คือ ผิดศีลข้อ3เข้าใจไหม อดีตชาตินะ อดีตชาติเนี่ย เคยผิดศีลข้อ3มา อย่างยกตัวอย่างเช่นว่า ในอดีตเนี่ยในพระไตรปิฎกเนี่ย มันมีอยู่เรื่องหนึ่ง คือว่าภิกษุณีเนี่ย บรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์แล้วก็ระลึกชาติได้ ภิกษุณีนี่คือเป็นอะไร รู้ไหม ผู้หญิงผู้ชาย ฮะ ผู้หญิง <laughs> ภิกษุณีนี่เป็นผู้หญิงนะในสมัยพุทธกาลเนี่ย คือเขาลงในประวัติของเขา ในพระไตรปิฎกนะ นี่อ้างพระไตรปิฎก คือว่าเขาเนี่ย ในอดีตชาติเนี่ยเคยเป็นผู้ชาย เห็นไหมเราไม่ใช่ว่าเกิดเป็นผู้หญิงอย่างเดียวนะ เป็นผู้ชายด้วย เป็นผู้ชายแล้วทีนี้ปรากฏว่า มาเกิดในตระกูลที่ร่ำรวย ร่ำรวยมีทรัพย์สินเงินทองมาก ปรากฏว่า เป็นลูกของเจ้าของร้านทอง เจ้าของร้านทองนี่คือสบายเลยใช่ไหม รวยมาก อะไรทีนี้ปรากฏว่า ด้วยความร่ำรวยเนี่ยส่วนมากเนี่ยพอรวยได้ไปไหนหมดอ่ะ ผู้ชายนะ ไปเที่ยวหญิงเลย <laughs> เที่ยวผู้หญิงเที่ยวผับเที่ยวบาร์ ลูกเมียใครก็เอาหมด นะความร่ำรวยเนี่ย นั่นเลย ถ้าไม่เจอ ถ้าไม่ได้ยินได้ฟังในเรื่องของศีลเนี่ย ส่วนมากเนี่ย มันก็จะมืดไปในเรื่องของกามราคะเข้าใจไหม ก็ธรรมดาของสัตว์โลก เราสังเกตไก่ไหม ไก่ตัวผู้ตัวเดียวเนี่ยตัวเมียเยอะไหม เยอะ <laughs> พอบินลงออกจากรังนี่ก็เหยียบแล้วตอนเช้า ผสมพันธุ์แล้ว <laughs> หมาเหมือนกันหมาก็ตัวเมียเยอะไหม เยอะเหมือนกัน นั่นแหละ ที่ว่าเจ้าชู้ไก่แจ้เนี่ยนั่นแหละธรรมชาติของสัตว์โลกมันจะเป็นแบบนั้น ลิงก็เหมือนกัน หัวหน้าฝูงตัวเดียวแต่ว่าคุมตัวเมียเยอะไหม เยอะมากไปดูที่ว่าตัวเมียนี่นั่งอุ้มลูก <laughs> ลูกอ่อนๆทุกตัว เข้าใจไหม ถ้าเราไปตามวัดที่มีลิงเยอะเห็นไหม ก็จะมีลูกเนี่ยติดสอยห้อยตามอยู่กอดอยู่เรื่อยลูกอ่อนๆนี่เยอะมาก เพราะว่าหัวหน้าฝูงนี่มันคุมเกมหมดเข้าใจไหม อันถ้าเป็นคนก็คือผู้ชายที่ร่ำรวยแล้วก็มีเมียเยอะใช่ไหม มีเมียเยอะคือไปคลอกน้นทีคลอกนี้ทีคลอกนั้นที <laughs> บางคน8 คนบางคน9 คน 10 คนนะ มีเงินเยอะนะ เนี่ยอำนาจของการผิดศีลเห็นไหม มีเงินเนี่ยแต่ว่าไม่ได้ไปทำความดีนะไปทำความชั่วมากกว่าเราคิดดู ไม่ผิดศีลก็กาเม อันนั้นเราอย่าคิดว่า ผู้ที่มีเงินแล้วเวลาตายไปแล้วจะไปขึ้นสวรรค์นะ เข้าใจไหม <laughs> มีเงินหรือไม่มีเงินถ้าผิดศีลเนี่ยไปลงนรกหมด ใช่ไหม ผิดศีลข้อ3เนี่ยไปลงนรกไม่ว่ารวยหรือจนนะถ้าผิดศีลข้อ3แล้วก็คือมีเมียน้อยเมียเก็บมีกิ๊กอะไรพวกนี้ ไปลงนรกหมด ทีนี้ปรากฏว่าแกเนี่ยไปผิดลูกผิดเมียเขา คือพูดง่ายว่า ถ้าเมียใครสวยก็เอาทำเมียอีก หรือลูกสาวใครสวยก็เอาทำเมีย สาวแก่แม่ไม้เอาหมด <laughs> ทีนี้ปรากฏว่า หลังจากที่แกตายจากชาตินั้นนะ แกไปตกนรกอยู่ เนี่ย ปัจจัยกรรมแล้วทีนี้ พอพ้นจากนรกเนี่ยก็ มาเป็นสัตว์ ในพระไตรปิฎกก็เรียกว่าสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานนี่คือเป็นสัตว์ที่ มีหลากหลายกันก็คือสัตว์สี่เท้าสองเท้า สัตว์น้ำสัตว์บกใช่ไหม ทีนี้มาเกิดเป็นแพะ แพะรับบาปแล้วทีนี้ เกิดเป็นแพะ นั่นคือตายจากนรกเนี่ยมาเกิดเป็นแพะแล้วก็เกิดเป็น วัว มาเกิดเป็นวัวเสร็จ แล้วก็เกิดเป็น ผู้หญิง เกิดเป็นผู้หญิงแล้วทีนี้ เห็นไหมจากเกิดเป็นผู้ชายแล้วมาเป็นผู้หญิงรับใช้แล้ว คือว่า วิบากกรรมเป็นผู้หญิง ที่ตกเป็นทาสนะ มาเป็นทาสแล้วทีนี้ทาสรับใช้ ปรากฏว่าวิบากกรรมนั้นเป็นไง รู้ไหม เหมือนกับคนที่ สวยๆแล้วไปทำงาน บ้านนะ เข้าใจไหม บางทีไปทำงานบ้านคนรวยๆนะ แล้วเจอเจ้าของบ้านที่เจ้าชู้ เข้าใจไหม ทีนี้ตกเป็นเมียเก็บเขาไหม <laughs> ตกเป็นเมียเก็บเขาบางคนเนี่ยคือเจ้านายเอาคนใช้ นะเนี่ยเขาเวียนว่ายตายเกิดมาเนี่ยจากเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วมาเป็นมนุษย์แล้ว เป็นมนุษย์เนี่ยคือ ต้องไปเป็นทาสเขา ไปเป็นรับคนรับใช้ ทำงานบ้านซักผ้าบ้างหุงข้าวบ้างอะไรบ้าง ดูแล ลูกบ้าง ลูกเจ้านายเข้าใจไหมเลี้ยงเด็ก ทีนี้ปรากฏว่าเจ้านายเอาทำเมียได้อีก หนักไหมเราว่าวิบากกรรม หนักนะ <laughs> ทีนี้ พอเสร็จจากชาตินั้นนี่ ก็มาเกิดเป็นผู้หญิงทีนี้ นะ ผู้หญิงแต่ว่าด้วยอำนาจทานบารมีนี่ ก็สามารถเกิดมาในตระกูลที่ร่ำรวย เกิดในตระกูลร่ำรวยก็เพราะว่าด้วยบุญกุศล ทีนี้ก็ในช่วงที่ จะมีเขาเรียกว่าคู่ครองนะ พ่อก็หาคู่ครองที่มีฐานะร่ำรวยเหมือนกัน ก็คือว่าเหมือนกับว่า ต้องให้สมฐานะหน่อย ถ้าหาสามีก็ต้อง ยากจนนี่ไม่เอา ขอร่ำรวย คนแรกนะ คนแรก ร่ำรวยเหมือนกัน อยู่ได้7 ปี <laughs> เลิก <laughs> ก็จะมา อยู่สวยนะ ทำงานบ้านอะไรเรียบร้อยกิริยามาราชเรียบร้อย เข้าใจไหม กุลสตรีเลยไม่นอกใจสามี แต่สามียังเลิก เราคิดดูหนักขนาดไหน กรรมข้อ3เนี่ย การปิดลูกปิดเมีย <laughs> นะเหมือนทุกวันนี้นะบางคนที่ว่า ร่ำรวยนะแต่ว่าเป็นไม่ไหม้นะ เข้าใจยัง นั่นแหละคือวิบากกรรม คือในอดีตชาติเนี่ยเคยสร้างวิบากไว้ ได้กี่คนนี่เลิกหมด <laughs> เข้าใจไหมไม่มีใครรักจริงมันจะมีเหตุปัจจัยให้ไอ้เลิกได้เลิกให้ได้เข้าใจไหมมันร้อนอยู่ไม่ได้ นะ ถึงว่าอีสวยแบบกิริยามารยาทพูดดีอ่านบ้านดีทุกอย่างแล้วเนี่ยหุงข้าวซักผ้าให้แล้วเนี่ย มันก็มีเหตุที่จะทำให้เลิกกันอีก เพราะกรรมมันเป็นของร้อน เพราะเคยสร้างเหตุไว้ ปรากฏว่าคนที่สองก็ พอเลิกไปแล้วก็ไม่นานก็ พ่อก็ อยากให้มีคนใหม่อีกเพราะว่าไม่ต้องการให้เป็นไม้ นะ หาคนใหม่อีก ปรากฏว่าฐานะก็ใกล้เคียงกันอีกร่ำรวยเหมือนกัน คนใหม่นี่อยู่ได้เท่าไหร่รู้ไหม7 เดือน <laughs> 7 เดือนเลิกอีกอยู่ไม่ได้ร้อนนะ มันเป็นของร้อนจริงกรรมนี้นะ เหมือนกับว่าคนที่ ได้เงินมาจาก ค้ายาบ้าเนี่ยมันของร้อนเข้าใจไหม มันอยู่ได้ไม่นาน ใช่ไหม เดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวกรรมก็มันมีเหตุ ให้โดนถูกไถบ้างโดนบางทีก็โดนตำรวจจับบ้างอะไรบ้าง อันนี้มันกรรมการปิดลูกปิดเมียนี่ก็ มันก็จะทำให้ร้อนยังไงคือไอ้ผู้ชายเนี่ยระแวง เห็นไหม เพราะว่าสวยไง ระแวงแล้วก็นี้ทุบตีกันไหม หึงอะ พอเห็นใคร เห็นเดินกับผู้ชายหน่อยก็ ไม่ใช่รู้นี่ว่าเป็นเพื่อนหรือเป็นญาติกัน ก็คิดว่าเป็นแฟนหมด ร้ายไหมกิเลสนะใช่ไหม พอกลับบ้านดึกหน่อยก็หาว่ามีชู้แล้ว <laughs> กรรมนี่ไม่ธรรมดานะ มันจะบันดาลให้เลย เดินกับน้องชายก็คิดว่าเป็นแฟนกันเดินกับ เพื่อนก็คิดว่าเป็นแฟนกันกับญาติที่เป็นผู้ชายก็คิดว่าเป็นแฟนหมด เนี่ยทีนี้กรรมมันก็จะทำให้ทะเลาะกันพอทะเลาะกันมันก็อยู่ได้ไม่นานเลยทีนี้เห็นไหม เหมือนผู้หญิงบางคนนะไหมนะว่า ฉันอยากเลิกเหลือเกินเพราะว่า เขาไม่เข้าใจฉันเข้ากันไม่ได้ใช่ไหม เข้ากันไม่ได้เพราะว่าไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจความรู้สึก หึงหวงอยู่ตลอดเลย บางคนก็ ผู้หญิงบางคนก็ทำแต่งาน ใช่ไหม ไม่มีเวลาให้สามีสามีเลิก <laughs> พวกเราอย่าทำแต่งานนะเข้าใจไหมผู้ชายงั้นทำแต่งานก็ ผู้หญิงก็ไปเจ้าชู้จ้ะ <laughs> ผู้หญิงทำแต่งานผู้ชายก็เจ้าชู้จ้ะเข้าใจไหม เพราะไม่มีเวลาเป็นการครองเรือนก็สำคัญนะถ้าไม่มีเวลาให้กันเนี่ย มันก็จะไปหาคนใหม่จ้ะ แต่ว่า ถ้าเราไม่มีวิบากกรรมข้อนี้เนี่ย ข้อ3เนี่ยไม่เคยผิดลูกผิดเมียใครเนี่ยมันจะไม่เลิกนะ อยู่ตลอดรอดฝั่ง แล้วก็จะไม่มีกิ๊กมีน้อยเลย ไม่มีผัวหลวงผัวน้อยเมียน้อยเมียหลวงเข้าใจไหม เห็นไหมคนแก่สมัยก่อนอ่ะ อยู่กันเป็นร้อยปีก็ยังไม่มี นั่นเลยอยู่กันจนว่าจนวันตายนะใช่ไหม ทุกวันนี้ เป็นไง เจอกันทางโปรไฟล์นิดหน่อย ทางแอปหาคู่ก็ไม่กี่วันกี่เดือนเลิกกันแล้ว <laughs> เข้าใจไหม นั่นเลย อยู่กันไม่นานเพราะว่าอำนาจของการมากๆในกามในการผิดศีล มันก็เลยไม่สามารถที่จะ ครองชีวิตคู่ให้อยู่ตลอดรอดฝั่งได้ เนี่ย วิบากกรรม ปรากฏว่าคนที่สามเนี่ย คนที่สองนี่เลิกไปแล้วใช่ไหม คนที่สามเนี่ยทีนี้ปรากฏว่ามีขอทานเนี่ย ที่เป็นผู้ชาย เดินผ่านหน้าบ้านทีนี้ เศรษฐีที่เป็นพ่อก็บอกว่า เฮ้ยเจ้าไม่ต้องไปขอทานแล้ว มาเป็นลูกเขยเรา <laughs> เข้าใจไหม ขอทานก็เหมือนตกถังข้าวสารรับปากทันที แต่พอเราไปอยู่กันไม่กี่วันขอทานบอก เราจะไปขอทานต่อแล้วเราอยู่ไม่ได้ ไม่รู้ยังไงอยู่กับลูกสาวท่านไม่ได้ <laughs> ร้อนก็จะ ขนาดขอทานนะเหมือนตกถังข้าวสารอยู่กับคนรวยนะอยู่กับเศรษฐีแล้วยังอยู่ไม่ได้กรรม ปรากฏว่านั่นนะแกก็เลยพ่อก็บอกว่า3 คนแล้วนะลูก แสดงว่าลูกนี่ทำกรรมไว้หนักไปบวชนะ <laughs> นั่นพอมาบวชแกก็ได้มาเจอสำนักที่เขาปฏิบัติธรรม ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ก็เลยระลึกชาติได้ ว่าโอ้เนี่ยเราอดีตชาตินี่เคยเป็นผู้ชายนี่เองที่ทำกรรมหนักเจ้าชู้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปสร้างวิบากเข้าใจไหมรักษาศีลให้ดีกี่ภพกี่ชาติเราก็จะได้คู่แท้ ไม่ใช่คู่ปลอมเข้าใจไหมทุกวันนี้คู่ปลอมเยอะไหม เยอะ <laughs> เลิกกันเยอะมากทุกวันเนี่ย อะไรพอรักไม่จริงกัน มีแต่หลอกกัน นั่นแหละคู่ปลอม อย่างพุทธเจ้าเราเนี่ยกับนางพิมพาเนี่ยเคยเป็นคู่แท้ตอนที่เป็นโพธิสัตว์ คือจะไม่เปลี่ยนคู่เลย กี่ภพกี่ชาติเป็นคนเป็นสัตว์ก็จะรักกันอยู่ตลอดเลย นั่นแหละ เหมือนกับนายหลวงรัชกาลที่9กับ ราชินี พระพันปีหลวงเห็นไหม มันคู่แท้นะเห็นไหม อันเลยสุดยอดเลย นะ เนี่ยหมดเวลาแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเมื่อกี้ก็เลทไปแล้ว <laughs> มีคำถามไหม ไม่มีนะ โน่นน่ะมีคำถามไหม ไม่มี <laughs> บิวอะไม่มี เอาสมควรแก่เวลานะ ก็ขอยุติลงไว้เพียงเท่านี้ก็ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ทุกคนทุกท่านให้หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและก็ให้เข้าถึงความบริสุทธิ์แท้จริง หลุดจากโลกโลภโกรธหลงเข้าถึงพระนิพพานทุกคนทุกท่านเทอญ